สวัสดีครับผมสุรพลใบบริบาลกุลครับเช้านี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมมาระคีบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อที่เก้าครับ
มาระคีบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงเก้า
โอ ปุโรหิตเอ๋ย บัดนี้คำบัญชานี้มีอยู่เพื่อเจ้าทั้งหลาย พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า ถ้าเจ้าไม่ฟัง และถ้าเจ้าไม่จำใส่ใจ ที่จะถวายเกียรติแก่นามของเรา เราจะส่งคำแช่งมาให้เจ้า และเราจะสาปแช่งพระพรซึ่งเคยมาถึงเจ้า เราได้สาปแช่งพระพรนั้นแล้วนะ เพราะเจ้าไม่จำใส่ใจไว้ นี่แน่ เราจะกำราบลูกหลานของเจ้า และจะละเลงมูลสัตว์ใส่หน้าพวกเจ้า คือมูลสัตว์ของเครื่องบูชาของเจ้า และเขาจะนำเจ้าไปยังกองมูลสัตว์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เจ้าจึงจะทราบว่าเราส่งคำบัญชานี้มาให้เจ้า เพื่อว่าพันธสัญญาของเรา ซึ่งทำไว้กับเลวีนั้นยังคงอยู่ พันธสัญญาของเราซึ่งมีไว้กับเขานั้น เป็นพันธสัญญาที่ให้ชีวิตและสันติภาพ เราได้ให้สิ่งเหล่านี้แก่เขา เพื่อเขาจะได้ยำเกรง และเขาได้ยำเกรงเรา และเกรงขามนามของเรา ในปากของเขามีคำสั่งสอนที่เป็นความจริง จะหาความผิดที่ริมฝีปากของเขาไม่ได้เลย เขาดำเนินกับเราด้วยสันติและความเที่ยงตรง และเขาได้ช่วยคนจำนวนมาก ให้หันจากความบาปผิด เพราะว่าริมฝีปากของปุโรหิตควรรักษาความรู้เอาไว้ และคนทั้งหลายควรแสวงหาคำสั่งสอนจากปากของเขา เพราะว่าเขาเป็นทูตของพระยาเวห์จอมทัพ แต่พวกเจ้าเองได้หันไปเสียจากทางนั้น เจ้าเป็นเหตุให้หลายคนสะดุด เพราะคำสั่งสอนของเจ้า พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เจ้าได้ทำให้พันธสัญญาของเลวีเสื่อมไป ดังนั้นเราจึงทำให้เจ้าเป็นที่ดูหมิ่นและเหยียดหยาม ต่อหน้าประชาชนทั้งปวง เพราะเจ้าไม่ได้เดินตามมาลาคาของเรา แต่ได้ลำเอียงในการสั่งสอนของเจ้า
พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ผมตั้งชื่อว่าคำเตือนใจต่อปุโรหิตของพระเจ้า มีข้อคิดประการที่หนึ่ง ปุโรหิตผู้รับผิดชอบต่อพระเจ้า บุโรหิตเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายให้เป็นตัวแทนของพระเจ้า ต่อสังคมประชาชน บุโรหิตมีหน้าที่ที่แสดงของการถวายเกียรติให้กับพระเจ้า นี่เป็นหน้าที่ หน้าที่หน้าที่สำคัญที่พระเจ้ามอบให้ แต่ดูเหมือนว่าในพระธรรมมาลาคี ทำให้เราเห็นว่าบุโรหิตเองไม่ได้ตั้งใจหรือใส่ใจในการทำหน้าที่ในการทำงานนี้จึงทำให้งานที่ทำนั้นกลายเป็นมลทินไปเป็นการดูหมิ่นพระเจ้าไป การที่บุโรหิตเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้าประชาชน พวกเขามีหน้าที่สะท้อนมุมมอง และพระลักษณะของพระเจ้า การที่บุโรหิตยอมรับเครื่องบูชาที่มีตำหนิ ผิดจากกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ทำให้ประชาชนเชื่อว่า พระเจ้าก็ยอมรับเครื่องบูชาแบบนี้เช่นกัน ถวายแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกพระเจ้าก็โอเคได้ แต่จริงๆแล้วพระเจ้าตรัสว่าเราไม่พอใจเจ้าเลย ครับอาจจะเหมือนกับเราที่เป็นคริสเตียน แท้จริงเมื่อเรามองดูฐานะของเราเราก็อยู่ในฐานะเดียวกันกับบุโรหิตเหล่านี้ ที่อยู่ในสังคมโลกปัจจุบัน เรามีหน้าที่ที่จะสะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้าความดีงามของพระเจ้าความชอบธรรมของพระเจ้าให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆชีวิตของเราหรือให้กับคนในสังคมที่เราเกี่ยวข้องเพื่อพวกเขาจะเห็นพระลักษณะ และมุมมองของพระเจ้าผ่านทางการกระทำของเรา ถ้าเราใช้ชีวิตในความบาป ถ้าเราใช้ชีวิตในสิ่งที่เป็นมลทินคนอื่นก็จะมองว่า พระเจ้าเป็นแบบนี้ พระเจ้าก็ยอมรับคนแบบนี้ได้ ก็ทำให้เราเขามองเห็นภาพของพระเจ้าที่แตกต่างไป บุโรหิตถูกเรียกให้ถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้าโดยการนมัสการ คือการรับรู้ว่าพระองค์เป็นผู้ใด และเราต้องแสดงออกถึงการสรรเสริญและยกย่องพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็น ข้อคิดประการที่สองครับ บุโรหิตเป็นพันธสัญญาเรื่องชีวิตและสันติภาพ พระคำของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าได้ทำ พันธสัญญากับบุโรหิต ว่าได้เลือกมาเป็นผู้ปฏิบัติพระองค์อยู่ใกล้พระองค์เพื่อเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ทูลขอแทนมนุษย์แล้วก็พูดแทนพระเจ้า บุโรหิตมีหน้าที่ที่จะกล่าวความจริงหรือสอนกฎหมายของพระเจ้าให้ประชาชนดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต่อพระเจ้าเพื่อจะมีชีวิตอยู่อย่างสันติภาพ ในความเที่ยงตรง และรับพระพรของพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับประชากรของพระองค์และช่วยหลายๆคนได้หลุดพ้นจากบาปของตัวเอง ในพระคัมภีร์ยังกล่าวว่า ปากของปุโรหิตควรเป็นยามแห่งความรู้หมายความว่า ปากของปุโรหิตควรเป็นสิ่งที่สอน และตักเตือนอธิบายชี้แจงความถูกและความผิดเพื่อให้ประชาชนสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ คำสอนที่ถูกต้องและมีมาตรฐานเดียวที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นคำสอนที่พึ่งได้เป็นคำสอนที่ตรงไปตรงมาแน่นอนเป็นคำสอนที่เที่ยงธรรมเพราะบุโรหิตจะเป็นทูตเป็นตัวแทนของพระเจ้า กับข้อคิดประการที่สามครับ ปุโรหิตเป็นพระพรและเป็นทั้งคำแช่งสาป หมายความว่าในด้านหนึ่งปุโรหิตได้รับพระพรจากพระเจ้ามากกว่าคนอื่น ได้รับสิ่งดีจากพระเจ้านี่เป็นพระพร เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าทรงมีต่อปุโรหิต แต่ในอีกด้านหนึ่งปุโรหิตต้องทำหน้าที่ที่เป็นพระพรต่อไปสำหรับคนของพระองค์ผ่านทางคำพูดการสอนผ่านทางศาสนาพิธีต่างๆในการสอนในสิ่งที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าบอก เพื่อสวัสดิภาพแก่ประชาชน พระเจ้าตำหนิปุโรหิต ว่าแต่เจ้าเองได้หันเสียไปจากทางนี้หมายความว่าพระเจ้าได้ทรงตำหนิปุโรหิตที่ไม่ได้ทำหน้าที่ตามที่ได้มอบหมายไว้ คล้ายกับว่าละทิ้งหน้าที่ไม่รับผิดชอบ กลายเป็นไม่ซื่อตรงในคำสอน ไม่ได้เป็นแบบอย่างตามที่สอนเพราะตนตนเองก็ไม่ได้ทำตามคำสอนนั้นจึงสอนประชาชนไม่ได้ หรือชีวิตของปุโรหิตอาจจะไม่ได้ดำเนินในทางที่บริสุทธิ์แล้วจะสอนประชาชนในเรื่องรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร ครับเรื่องนี้ชัดเจน ในตอนที่ปุโรหิตไม่ได้สอนกล่าวห้ามหรือตักเตือนประชาชนเวลาประชาชนได้นำของที่เป็นมลทินมาถวายว่าทำแบบนี้ไม่ได้ สัตว์ตัวนี้พระเจ้าไม่ยอมรับเครื่องบูชาเหล่านี้พระเจ้าไม่โอเค แต่เมื่อปุโรหิตเองไม่ได้ตักเตือนไม่ได้สั่งสอน จึงทำให้ประชาชนไม่รู้จักถูกและไม่รู้จักผิด อาจจะเป็นไปได้ว่าปุโรหิตมีความลำเอียงในการที่เอาใจคนมาถวายเพื่อจะนำของถวายและไม่อยากจะขัดใจต่อประชาชน กลัวว่าเมื่อมีการพูด กล่าวห้ามหรือตักเตือนประชาชนอาจจะไม่ชอบ ประชาชนอาจจะไม่นำของมาถวายและตลอดจนไม่ถวายของให้กับปุโรหิตจึงทำให้ปุโรหิตเองอาจจะไม่ได้รับส่วนแบ่งจากของถวาย กับที่เป็นการไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้าจึงเสียความเป็นปุโรหิตของคนของพระเจ้าไป คำว่าคำแช่งสาป หมายถึงว่าพระเจ้าได้ทรงสาปแช่งคำอวยพรของปุโรหิต หน้าที่อย่างหนึ่งของปุโรหิตคือ หลังจากพิธีถวายเครื่องบูชาแล้วจะมีการกล่าวคำอวยพรของพระเจ้าถึงประชาชนเพื่อประชาชนของพระองค์นั้นจะรับคำอวยพรแต่ตรงนี้พระเจ้าจะให้คำอวยพรเหล่านั้นเสียความศักดิ์สิทธิ์ไป ไปจนถึงคนรู้สึกว่าประชาชนไม่อยากได้คำอวยพรจากปุโรหิตแบบนี้ พระเจ้าได้บอกว่าพระองค์จะทรงละเลงสิ่งสกปรกใส่หน้าดูเหมือนว่าคำนี้เป็นลักษณะความหมายถึงการ ไม่ให้เกียรติ ต่อพระเจ้าและพระเจ้าก็จะไม่ให้เกียรติต่อคนเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าจะเปรียบเทียบภาพอาจจะเหมือนกับประชาชนที่ไม่พอใจนักการเมืองที่ไม่ซื่อสัตย์อาจจะนำไข่มาปาหน้านั่นแสดงถึงการดูหมิ่นการเหยียดหยามนั่นเอง ข้าพเจ้าทรงสาปแช่งไปถึงลูกหลานนั่นหมายความว่าผลของความบาป ที่ได้รับนั้น ผลของความเสื่อมเสีย จะตกทอดไปถึงลูกหลานด้วยเช่นเดียวกันการไม่เป็นที่ยอมรับ การจะเป็นที่ดูหมิ่นการไม่ได้เกียรติจะส่งผลทางอ้อมไปถึงลูกถึงหลานด้วยเช่นเดียวกัน ครับคนในตระกูล ต้นตระกูลที่ทำความเสื่อมเสีย ต่อสังคมหรือต่อประเทศชาติลูกหลานของเขาที่ใช้นามสกุลนั้นๆก็จะรับความอับอายด้วยเช่นเดียวกันครับนี่เป็นภาพที่พอจะเปรียบเทียบให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่บุโรหิตทำไม่ดีนั้นผลจะตกทอดมาถึงลูกและถึงหลานด้วยเช่นเดียวกัน พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงเอาถอดออกจากตำแหน่งการรับใช้เมื่อพระเจ้าเลือกพระเจ้าให้โอกาสที่จะเข้ามาใกล้พระองค์เพื่อรับใช้ เพื่อแสดงถึงการยำเกรงพระเจ้าแต่เมื่อคนเหล่านั้นไม่ยำเกรงพระเจ้าดูหมิ่นพระองค์พระองค์ก็จะทรงปลดออกจากงานตำแหน่งแห่งการรับใช้นั้น พระเจ้าจะทรงกระทำให้เป็นที่เหยียดหยามต่อประชาชนคือคนจะดูถูกดูหมิ่น ที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตในทางของไม่ดี ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าที่ไม่มีเชื่อฟังประชาชนก็จะไม่ให้เกียรติกับคนเหล่านั้น คำที่คือบทบาท คำเตือนใจคำตำหนิที่มาถึงปุโรหิตที่เป็นคนกลางที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ เพื่อจะสั่งสอนประชาชนคงเป็นภาพที่เปรียบเทียบมาถึงเราทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันว่าเราเองเป็นคนกลางเป็นประชากรของพระเจ้าพิเศษที่ตั้งไว้อยู่ในสังคมนี้เพื่อจะสอนให้เห็นถึงความรักและความดีงามของพระเจ้าให้กับคนในสังคมได้เห็นครับให้เราทุกคนได้ทำหน้าที่นี้ หน้าที่ที่ถูกต้องที่ดีนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพร